สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster Catechism หรือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ผ่านบัญญัติ10ประการของโมเสสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในอนาคต คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะรวบรวมบัญญัติ10ประการตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนะครับมาไว้ใน playlist ของ YouTube เพื่อที่พี่น้องจะได้มีโอกาสฟังซ้ำนะครับเพราะเป็นคำสอนที่ดีจริงๆนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับเรามาถึงคำถามที่82 83และ84ของ Westminster ที่พูดถึงเกี่ยวกับหลังจากที่เรารู้ว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้าหรือพระบัญญัติ10ประการนั้นเป็นแกนหลัก สืบเนื่องจากพระคัมภีร์เดิมครับ และมาถึงพระคัมภีร์ใหม่เราก็จะมีบัญญัติที่เรียกว่ามหาบัญญัติ2ประการด้วยกันก็คือ รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง2ข้อนี้ครับเป็นพระมหาบัญญัติ หลายท่านนะครับ ใช้สลับกัน ว่าพระมหาบัญญัติคือพระมหาบัญชา บางครั้งก็ใช้พระมหาบัญชาคือพระมหาบัญญัติก็ซ้ำซ้อนกัน ต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ คำถามข้อที่82 83 84ในเช้าวันนี้นะครับ มนุษย์สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์หรือไม่ คำตอบครับ มนุษย์ที่ล้มลงในบาปไม่สามารถรักษาบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ได้ ทั้งยังละเมิดพระบัญญัติด้วยความคิดคำพูดและการกระทำอยู่ทุกวัน คำถามที่83ครับ บาปแห่งการละเมิดพระบัญญัติแต่ละเรื่อง ชั่วร้ายเท่ากันหรือไม่ คำตอบครับ บาปบางเรื่อง โดยตัวมันเอง มีความชั่วร้ายมากกว่าบาปเรื่องอื่น ความบาปบางเรื่อง หรือเหตุที่ทำให้เกิดความชั่วรุนแรงมากขึ้น มีความชั่วร้ายมากกว่าบาปเรื่องอื่น คำถามข้อที่84ครับ บาปทุกรูปแบบสมควรได้รับอะไร คำตอบครับ บาปทุกรูปแบบสมควรได้รับพระพิโรธและคำสาปแช่งจากพระเจ้า ทั้งในชีวิตนี้และในชีวิตหลังความตายที่จะมาถึง ก่อนที่เราจะลงในรายละเอียดแต่ละข้อนะครับ ผมขอพี่น้องที่จะได้มีโอกาส ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับเชิญครับ
พระคุณล้ำเลิศของพระเยซูเจ้า และพระคุณนั้น อยู่เหนือบาปของเรา ที่ไม้กางเขนพระ งทุกข์ตรึงตาย เพื่อเรารอดได้ด้วยพระโลหิตไทย พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาด พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ บาปและท้อใจเหมือนคลื่นใหญ่ ซัดมา ห่างจากพระเจ้าใจเหนื่อยอ่อนล้า แต่พระคุณนั้นใหญ่หลวงช่วยเราได้ เชื่อในกางเขนช่วยให้รอดจากตาย พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาด พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ ความบาปมืดมิดใครจะปิดไว้ได้ อะไรสามารถล้างบาปเราให้หาย มีแต่โลหิตของพระเยซูเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจช่วยเรา พระคุณ พระคุณ เป็นอำนาจซึ่งล้างใจให้สะอาด พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณใหญ่หลวงมีฤทธิ์อำนาจ
พี่น้องครับ ผมอยากจะ simplify หรือทำให้ง่ายขึ้นในการตอบคำถาม ที่ 82 83 84 นะครับ คำถาม 82 นั้นบอกว่า มนุษย์อย่างเราๆนี่นะครับ สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์หรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือว่า รักษาพระบัญญัติโดยไม่ผิดเลย ใช่หรือไม่คำตอบไม่ใช่ครับ มนุษย์ที่ล้มลงในบาปอย่างเรานั้น ไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้า ได้หมด ได้ครบถ้วน ที่ในตำราว่า ไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ ได้ ทั้ง ยังละเมิดพระบัญญัติด้วยความคิดคำพูดและการกระทำอยู่ทุกวัน พระวจนะของพระเจ้าได้ปรากฏไว้หลายตอนด้วยกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องหลายท่านที่รับเชื่อพระเจ้าได้ผ่านชั้นเรียนพระคัมภีร์มา ก็จะรับทราบเรื่องนี้ทุกคน หัวข้อที่ 83 นะครับคำถามที่ 83 บอกว่าบาปแห่งการล่วงละเมิดนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องชั่วร้ายเท่ากันหรือเปล่า ถามให้ง่ายขึ้นก็คือว่าบาปแต่ละอย่างนะครับ มันเท่ากันไหม คำตอบง่ายๆครับบาปแต่ละอย่าง ไม่เท่ากันครับมีบาปบางอย่าง ชั่วร้ายมากกว่าบาปอื่นๆมี เหตุที่ทำให้เกิดความชั่วมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมีเหตุให้ทำชั่วมากขึ้นมากขึ้น ก็จะ ส่งผลให้ความชั่วร้าย ของบาปที่สะสมหรือบาปที่ทำให้เกิดความ ชั่วร้ายรุนแรงมากขึ้นนั้น มีผลมากกว่าบาปอื่นๆครับมีความชั่วมากกว่าบาปอื่นๆและในหัวข้อที่84ครับ บาปทุกบาป บาปทุกรูปแบบสมควรจะได้รับการ พิพากษาลงโทษ สมควรได้รับการสาปแช่งจากพระเจ้า ในชีวิตนี้และในชีวิตหน้าด้วย นั่นคือสิ่งที่ เป็นหลักการในเรื่องของความบาปและการรักษาบัญญัติ พี่น้องครับอย่าลืมว่าเราได้เรียนเรื่องบัญญัติ10ประการ โดยละเอียดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ต่อไปว่า โดยความสามารถและความเป็นมนุษย์อย่างเรา เราจะใช้ความสามารถที่มีอยู่ด้วยตัวเราเองนั้นรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าได้ อย่างสมบูรณ์แบบหรืออย่างสมบูรณ์ 100% โดยที่เราจะไม่ทำผิดพลาดเลย หรือไม่คำตอบคือเป็นไปไม่ได้ เพราะเราซึ่งเป็นมนุษย์ครับที่ล้มลงในบาป ไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้า มีพระวจนะพระคัมภีร์พิสูจน์เป็นหลักฐานบอกกับเราชัดเจนครับ เราจะเริ่มต้นดูในวันนี้ครับ4ตอนด้วยกัน ตอนแรกคือพระธรรมปัญญาจารย์บทที่7ข้อ20ครับ ปัญญาจารย์บทที่7ข้อ20โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า แน่ทีเดียว ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกที่ได้ประพฤติล้วนแต่ความดีและไม่กระทำบาปเลย พี่น้องเห็นไหมครับ พระคัมภีร์พูดชัดเจนตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมนะครับปัญญาจารย์ ได้พูดถึงว่าไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียว ในขณะที่พระธรรมโรม ในพระคัมภีร์ใหม่ ก็พูดถึงเช่นเดียวกันครับ พระคัมภีร์ตอนที่2ปฐมกาลบทที่8ข้อ20ปฐมกาลบทที่8ข้อ21 พระเยโฮวาได้ กลิ่นหอม และพระเยโฮวาทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแช่งแผ่นดินอีก เพราะเหตุมนุษย์ ด้วยว่าเจตนาในใจของเขาล้วนชั่วร้ายตั้งแต่เด็กมา เราจะไม่ประหารสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตอีกเหมือนอย่างที่เราได้กระทำแล้วนั้น คำว่าเจตนาในใจของเขาล้วนแต่ชั่วร้ายตั้งแต่เด็กมา นั่นหมายถึงว่าพระเจ้าทรงทราบ พระเจ้าทรงรู้ชัดเจนครับว่าเจตนาหรือความมุ่งหมายในใจ ของมนุษย์หากเขาจะทำชั่ว เขามีความสะสมความชั่วมา และความชั่วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ การมุ่งร้ายหรือ เจตนาในใจ ที่ชั่ว ก็สามารถสะสมได้ และนี่เป็นเหตุที่ทำให้ พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าชัดเจนในแง่ที่ว่าการสะสมความชั่วร้าย เมื่อยิ่งสะสมมากขึ้น ในบรรดาผู้ที่มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้ความชั่วร้ายนั้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองความชั่วร้ายนั้นสะสมได้ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ เจตนาในใจของเรา ล้วนชั่วร้ายตั้งแต่เด็กมา พระธรรมข้อที่3ครับยากอบบทที่3ข้อที่8ยากอบบทที่3ข้อที่8ครับ แต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำให้เชื่องได้ ลิ้นเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ยับยั้งไม่ได้และเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตาย พี่น้องเห็นไหมครับ ว่ามี บางอย่างหรือบาปบางอย่างความชั่วร้ายบางอย่าง มันทำให้ถึงตายได้ครับ พระคัมภีร์บอกชัดเจนครับว่าลิ้นไม่มีใคร สามารถทำให้เชื่องได้นั่นหมายความว่า ไม่มีใครที่จะ ไม่ทำ ผิดทางวาจา ยากอบบทที่3ข้อที่2ครับ เพราะเราทุกคนทำผิดพลาดกันไปหลายๆอย่าง ถ้าผู้ใดไม่ได้ทำผิดทางวาจา ผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้ว และสามารถบังคับทั้งตัวไว้ได้ด้วย พี่น้องจะเห็นนะครับ พระคัมภีร์4ข้อที่ผมได้อ่านไป ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียว เจตนาในใจของเขาล้วนแต่ชั่ว ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำให้เชื่องได้ เราทุกคนทำผิดพลาดกันไปหลายๆอย่าง เราเห็นว่าทุกคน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  อันนั้นเป็น คำตอบสำหรับคำถามว่ามนุษย์หรือมีใครไหม ที่สามารถรักษาบัญญัติของพระเจ้าได้เต็มร้อย คำตอบคือไม่มีครับ และเรายังทำผิด ด้วยความคิดคำพูดและการกระทำอยู่ทุกวัน และนั่นคือคำสอน ที่นำไปถึงความแตกต่างระหว่างคำสอนที่ถูกต้องของคริสเตียนกับคำสอนที่ผิดของลัทธิเทียมเท็จทั้งหลาย พี่น้องครับ มีหลายกลุ่มคริสเตียนหรือมีลัทธิเทียมเท็จนะครับ สอนผิด ที่ว่า เราที่เป็นคนบาปนั้นยังมีความดีความชอบอยู่บ้าง ในการที่เราจะพึ่งความดีความชอบเหล่านั้น ที่จะนำตัวเองเข้ามาถึงความรอดของพระเจ้า และที่จริงแล้วพี่น้องครับ ความจริงก็มีอยู่ว่า พระเจ้าเพียงผู้เดียวที่ทรงช่วยคนของพระองค์ให้มาหาพระองค์ ทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรสำหรับคำสรรเสริญและเกียรติ มนุษย์นั้นไม่สามารถ หาความดีอะไรได้เลยที่จะนำเขาไปถึงความรอดด้วยตัวเอง เพราะมนุษย์นั้นตกต่ำจากมาตรฐาน ที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองนั้นปีนป่ายไปหาความรอดของพระเจ้าได้เว้นไว้แต่ความรอดนั้นหยิบยื่นมาจากพระเจ้าและมนุษย์ไม่ได้ทำดีเพื่อที่จะได้รับความรอดเลย แต่อาศัยความเชื่อ และความไว้วางใจ ความศรัทธา ในองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ฉะนั้นพี่น้องครับเรื่องนี้เราจะต้องทำความเข้าใจ อย่างถูกต้องและ ถ่องแท้ ด้วยเหตุที่หลักข้อเชื่อของคริสเตียนโปรเตสแตนต์ของเรานั้น เริ่มต้นพื้นฐาน ที่มีมาอย่างถูกต้อง หลักแรกก็คือ total depravity total depravity แปลว่าอะไรครับ total แปลว่าทั้งหมด depravity แปลว่าความเสื่อมทรามหรือเสื่อม พี่น้องครับ depravity หมายความถึงการตกลงจากระดับมาตรฐาน ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าตกลงสู่ความบาปครับ การตกลงสู่ความบาปความเสื่อม หรือความเสื่อมโทรมนั้นมันเกิดขึ้น จนกระทั่ง สมบูรณ์ในแง่ที่ว่าไม่สามารถที่จะกลับไปถึง ความบริสุทธิ์และมาตรฐานของพระเจ้าได้ เหมือนเดิม และนั่นคือคำตอบ ของ question answer คำถามที่ 82 ครับมนุษย์ที่ล้มลงในบาป มนุษย์ที่ตกลงในบาปมนุษย์ที่เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ามนุษย์ที่ตกจากมาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้น ไม่สามารถ รักษาบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ พี่น้องครับหลักการ total depravity นั่นเอง ทำให้เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าทำให้ เราสัมผัสกับพระคุณของพระเจ้าล้วนๆพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มาช่วยเราทั้งหลายให้รอด พระคุณที่ยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ที่ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และพระคุณนี้เองเมื่อเราตอบสนองด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยการกระทำดีของเราเอง ผมอยากจะปิดท้ายในเช้าวันนี้ด้วยพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ซึ่งเราทั้งหลายรู้จักดีแต่ขออนุญาตที่จะ พูดซ้ำย้ำทวนให้พี่น้องได้มี โอกาสจดจำโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้น ก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ในข้อที่9ครับความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หามิได้ เพื่อมิให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ พี่น้องครับ ด้วยว่าซึ่งเรารอดโดยพระคุณนะครับเพราะความเชื่อ ไม่ใช่เราทำเองไม่ใช่ความดีที่เราจะมีอยู่ แล้วใช้ความดีนั้น หรือพึ่งความดีนั้น ว่ามีอยู่บ้าง แล้วเราจะรับความรอดจากพระเจ้า ไม่ใช่นะครับ ความรอดนั้นไม่ได้เกิดจากการกระทำความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็ไม่ได้ เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ ฉะนั้นเราทุกคนครับไม่ว่าจะดีมากหรือ ดีน้อยไม่ว่าจะชั่วมากหรือชั่วน้อย เราทุกคนต้องพึ่งในพระคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้ เพราะอะไรครับเพราะว่า เรารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ไม่ว่าเราจะทำดีขนาดไหนความดีของเรานั้นก็สู้ความดีขององค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงเสียสละพระชนชีพของพระองค์และความดีของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นความดีที่สมบูรณ์แบบเป็นความดีที่ครบถ้วน เป็นการรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ พี่น้องครับนั่นคือ สิ่งที่เราเรียกกันทุกวันกล่าวขานกันทุกวันก็คือพระคุณความรอด ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ให้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ได้เสด็จลงมาในโลกนี้สิ้นพระชนม์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายบนไม้กางเขน และข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้รับโอกาสได้รับการทรงเลือกทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า และเมื่อพระองค์ทรงเรียกข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานโอกาสที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์และรับเชื่อมีความศรัทธาในพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ